ใช่ค่ะ
พอไม่เป็นฟันเลย กินกินอ่ะ เออ
อันนั้นฟันเป็นฟันเป็นอะไรคะ
มันเป็นเออยุงกัด
นี่นี่ไหน
ยุงกัด ยุงกัดฟันอ่ะ
ว่าเป็นคืออะไรอ่ะ อธิบายก่อนนะคะ
เป็น
อันนี้
เอ่อ นั่นนั่นคือแตงโมนั่นนั่นคือสับปะรดนั่นคือผลไม้นั่นคือโซลี่คือเดปอนนี่คือกินเดปอนไหมเลือกไม่ได้
จับจับ ไม่ใช่อันนี้คือฟันผุ อาหารชนิดไหนที่กินแล้วทำให้ฟันผุ อนโมหาพิซซ่าสิคะพิซซ่า เอาพิซซ่ามาแปะค่ะพิซซ่าพิซซ่า
พิซซ่า
เอาพิซซ่ามาแปะค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
พิซซ่าพิซซ่าแปะให้ถูกนะคะตรงพิซซ่าอยู่ตรงนี้ลูก
เฮ้ย
พิซซ่าอยู่ตรงไหนคะ
อืม
อ่า
อะไรวะ แตงโม
มันแตงโมไม่ใช่ค่ะแตงโมไม่ใช่เอาออกค่ะ หาขนมหวานอ่ะอ่านี่ไงนี่ไงอันนี้ถูกต้องแล้ว อันนี้แปะอ่าแฮมเบอร์เกอร์ไปแปะตรงแฮมเบอร์เกอร์ตรงไหนคะ แปะให้ถูกนะลูกแฮมเบอร์เกอร์อยู่แปะตรงไหน
อืม
หาสิคะ
ว้า
หาสิคะ
นี่
ใช่หรือเปล่าเอ่ย อ่าใช่ถูกต้องเก่งมาก แล้วก็ยังค่ะยังค่ะอันนี้เป็นเป็นแบบฟันผุ หาไอศครีมค่ะโมหาไอศครีม ไอศครีมอยู่ตรงไหนคะ
ได้ที่นอนไหนวะ
ไอศครีมไอศครีมเจอไหมคะ
อุ้ย สวัสดี
อ่าช็อกโกแลตไปแปะตรงไหนคะ
ตรงนี้
อ่าแล้วก็หาอะไรอีกคะ
ก็อันนี้
ไม่ใช่ค่ะเอาส้มออกก่อนค่ะส้ม ส้มยังไม่ใช่ค่ะหาน้ำอัดลม น้ำอัดลมอยู่ตรงไหนน้ำอัดลม
น้ำไหนน้ำวะ
หาน้ำอยู่ตรงไหนคะอ่ะ
ไงไงน้ำเนี่ย
ค่ะแปะเลยค่ะแล้วก็
นี่ไง
โดนัท โดนัทโดนัทหาโดนัทนะคะ
ไม่อยู่นะ
อ่าเกะแปะเลยค่ะแปะตรงโดนัทเลยค่ะ แปะตามรูปนะคะแล้วก็มีอะไรอีกคะ
นี่ นั่นเป็น
มี มีขนม
สับปะรด
ยังค่ะสับปะรดยังไม่ใช่ค่ะ
ยังไม่ใช่
เอา อันนี้เนี่ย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 แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์อยู่ตรงไหนคะ เอา อ่าเอาใส่เลยค่ะแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็
นี่
ผลไม้เอาออกก่อนค่ะยังไม่ใช่ค่ะ ขนมขนมนี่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 ขนมอันนี้ใช่ค่ะหาเลยค่ะหารูปแปะเลยค่ะ อ่าแล้วก็เค้กเค้กเค้กอยู่ตรงไหนเค้กเค้ก
ไหนเนี่ย
อ่าเอาแปะเลยค่ะ ต่อไปเป็น ต่อไปเป็นฟันดีนี่ไงนี่
ไม่ติดให้หน่อย
อ่า หาอาหารที่กินแล้วฟันไม่ผุค่ะ
นี่ไม่ผูนี่ไม่ผู
ใช่ค่ะนโมหาอาหารฟันสำหรับกินแล้วฟันไม่ผุอะค่ะ
นี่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 
กล้วยกล้วยกล้วย
ด้วย
หากล้วยมาแปะค่ะกล้วยกล้วย อยู่ตรงไหนคะกล้วยค่ะ
นี่
อ่ากล้วยแปะเก่งมากค่ะแล้วก็
แล้วก็ดิโก้
ไม่ใช่ค่ะ แฮมเบอร์เกอร์กินแล้วฟันผุค่ะอันนี้คืออะไรคะ
กับหนูนะ นัท
สับปะรดหรือเปล่าคะแม่ดูสิ อันนี้เขาเรียกว่าสับปะรดค่ะ อ่ะสับปะรดไปแปะกินแล้วฟันไม่ผุค่ะ กินแล้วฟันไม่ผุแล้วก็สตรอเบอรี่อยู่ไหนคะสตรอเบอรี่ค่ะ
กินแล้วฟัง โอ้สตรอเบอรี่อะไรไหนวะ
สตรอเบอรี่อยู่ไหนคะแตงโมแตงโมก็ใช่ค่ะแตงโมเอามาแปะเลยค่ะแตงโม
ไม่มีแตงโม
ค่ะแปะเลยค่ะ
พี่เคยพี่เคยกินแตงโมไหม
เคยค่ะน้ำโมชอบไหมคะกินแตงโมไหมคะ
เคยเหรอ พี่ไม่เคยกิน
อร่อยไหมคะ
อร่อย
กินแล้ว
กินแล้ว
กินกินแล้วมีประโยชน์ต่อสุขภาพไหมคะ
พี่เคยกินอันเนี้ย
เคยกินไหนคะ
พี่เคยกินน้ำไฟอยู่ไหนอ่ะ พี่เคยกินอันเนี้ยแก้วแก้วไม่มีอ่ะแก้ว
โม แก้ว แก้วมังกรค่ะแม่หมายถึงผลไม้ชื่อว่าแก้วมังกรค่ะ
แก้วไม่มีค่ะ
โมแก้วมังกรลูกผลไม้ลูกแม่หมายถึงผลไม้มันชื่อว่าแก้วมังกรนโมหาค่ะ
ฮะ
อืม
อันนี้ออกก่อนนี้
นี่นี่นี่แก้วมังกรเป็นรูปรูปแบบนี้ค่ะไปหามาค่ะรูปรูปแก้วมังกรค่ะ มีไหมคะ น่าเอาแปะๆเลยค่ะอันนี้ฟันดีชอบค่ะกินแล้วฟันไม่ผุนะคะ แล้วก็
นี่นี่นี่ย่าเคยกินไหมอ่ะ
ย่าเคยกินค่ะ
เคยกินเหรอ
ค่ะเมลอนหาเมลอนค่ะเมลอนคือรูปตัวนี้นะคะนโมไปหารูปที่เหมือนกันค่ะ เปิดหาดูดิค่ะไล่หาดูดิค่ะ เมลอน
ไม่เอาหนูไม่เอาไม่เอา
ไหนดูนี่ไงนี่ไงอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ เอาไปแปะเลยค่ะ
นี่
กินแล้วไม่อ้วนนะคะ
พี่เคยหาอันนี้น่ะนะพี่ พี่หาก่อนนะพี่หาแล้ว
อ่ะ ค่ะ หาเจอยังคะแอปแอปเปิลแอปเปิลกินแล้วก็ฟันไม่ผุนะคะแอปเปิล
เฮ้ยเอาพี่พี่หา นี่ที่ปุ่น
อ่าแปะเลยค่ะ
ไม่เคยมีที่ปุ่นไหม
เคยค่ะ
เคยเหรอ
อร่อยด้วยค่ะแม่ชอบกินด้วยค่ะ กินแล้วทำให้ท้องไม่ผูกด้วยนะคะ นโมต้องกินนะคะนโมชอบกินไหม
ไม่เคยแม่ไม่เคยเป็นฟันไหม
เคยค่ะ
เป็นเหรอ แม่แม่ไม่เคยกินอันนี้ไหม
เคยค่ะอันนี้คืออะไรคะช็อกโกแลตเหรอคะ
เคยค่ะแม่
ช็อกโกแลตกินแล้วฟันผุไหมคะ
ไม่ฟันค่ะแม่เคยไม่เคยกินขนมไหม
เคยกินค่ะแต่กินแล้วต้องแปรงฟันนะคะ
เคยเหรอ ไม่เคยกินขนมไหม
เคยค่ะ
เคยไม่เคยซื้อไม่เคยซื้อเกิดไหม
เคยค่ะซื้อเค้กมาเป่าให้นโมไงคะ
โอเคค่ะ
เหลืออะไรคะสตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ไม่มีค่ะสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่หาค่ะ ลองหาสิคะนโมหาสิคะ
เฮ้ย นี
เจอ่อ่าแปะเลยค่ะสตรอเบอรี่อยู่ตรงไหนอ่าส้มอันนั้นใช่อะไรคะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เชื่อมติดแล้วค่ะ
ไม่ใช่ส้มค่ะ
เออ
ฮะสตรอเบอรี่ค่ะ
ไง
องุ่นใช่ไหมคะไหน
นั่ง ไง
องุ่นไปแปะเลยค่ะ
บอกว่า
แล้วก็สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อยู่ไหน
นี่ไง
อันนั้นไอไอศครีมค่ะลูกไอศครีมค่ะ
สวัสดีสวัสดีหาไม่เจอค่ะ
ไหนแม่ลองเปิดดูสิ
อืม
คุณซื้อสตรอเบอรี่พี่โมหาย